สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ วันนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งน้องน้อยน้องใหม่เนาะ ตรงข้ามกับเพื่อนสาวใบเฟิร์นในกล่องจ้าชีนั่น
เห็น
<laughs> มือกล่องเพิ่นก็ได้ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยปะ
ไป
ก็ไล่เครื่องไปฝากน้องน้อยเพิ่นอยู่ มีไว้แล้วบ่ ไปพี่บ่คือไปพี่
ไปทั้ง ไปพี่ได้นะ
ไปพี่นะ มันลอย
ยังอยากเปิดประตูอีกโอ้ยก็ซ้ำกันนั่นแหละ
โค้ง มันบ่ได้ซ้ำจักนี่ได
เอาย่างขามไปดีใช่ฉัน
ไปแล้วขวบ
เนาะโพดโพ
อีได้ไปแล้วบ่
แม่ขามเหรอย่างย่างลูก แม่ขาม
ไปแล้วนะคะ
ก็อิ่มหมกโม่ใช่ปะ เราเห็นเราตื่นได้ติตุ
โอ้ยยังได้ที่ไปเยอะเลยได้ตัวมากอะ
เฮ้ยมากลิ้งปิง
เป็นได้ไหม
ไงแล้วเฮ้ย
ไปเอาข้างนั้นก่อนจ้ะ
มากันชีวิตเอา
เอาให้พวกนี้แค่นี้
เออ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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังผงเนาะ
ตายของเขาไปดิเอ้ยเมื่อกี้ก็แจวฮะถือเฮ้ย
ยืสวัสดีป้าดุ้งกันเนาะ สวัสดีป้าดุ้งเออไป
เอาขักแดดเนาะแจงเนาะ
แจ๊กแจ๊ก
ของใจกันได้กัน ยังเฮ้ยนะ
มียังนะเฮ้ย
อย่าไปเก็บดิ
ทองคำนะเฮ้ย
ขนมเทียน ขนมคาไก่
รถให้รถเขาตำนะเฮ้ย ป้าหรือมีวะ
นี่
อ๋อ
เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้เนี่ย
ปิดเลย
เปลี่ยนอะไรจากหมกเล่งปิงนี่นี่เอาตัวนี้แหละกัน
โอ้ตรงนี้ดิ
โอ้
โลกจำเนาะโอ้
เราก็ดี
นี่ตัวเป็นผู้อ่ะน้องแต่ว่า
กูคู่แล้วนี่เดี๋ยวเล็กน้อยมีไหม
คือโลกใช่ไหม
เดี๋ยวว่า
กูพาเบิ่งกันจ้ะ
กูคู่แล้วเล็กน้อยมีไหม
แนมไก่ก่อนดิ
เราอ้อมหัวไว้อีกเฮ้ย
อ้อมแล้วเว้ยดีแล้วเราบ่เอาอัน
พดน้ำกูมือเลย
เราบ่เอาสลามมาทับไว้นะ
ตัวสายางแล้วหนึ่งนะ แม่กินชุบ
เอาให้เบิ่งด้วย
เอาเชียร์ตัวยักษ์นี่
แม่นบ่เฮ้ย
แช่นี่
กัดฮะบ่
เออไปยัง ไปยังมิ้วหาคาเฟ่
เพื่อนดังได้ ดังนั้นบ่คือดังนี้
ของหุงแล้วเฮ้ยนี่
อืม
เป็ดเป็ดแอบแอบ แอบ
ปูติส่วนหมกแตง
กบกบ
นี่ไม่รถเหยียบมันจัง
เออว่ามันคือสิครบแท้ อย่าเลย
มัน
สวบเลย
น้องน้อยนั่น น้องน้อยอยู่ซ้าย น้องน้อยอยู่ดังได้น้องน้อยน้องน้อยดังนี่น้องน้อยน้องน้อยดังนี่บ่เออน้องน้อยดังนี่นะ ไปดักเฮ้ย
ไป
เป็นเราบอกขายว่าเป็นเรานี่
เออ
เรือแปลงนี่ ไปน้อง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 เพิ่นกัน ผู้อื่นอยู่ใกล้คือบ่ได้เคยมาเฮือนไปตู้สีจะเกิดอะไร อ้าวมีน้ำใหม่แล้วก็มี
บ่นอนยังบ่มีไผมานั่นน่ะกะพากันปูนอน
ใช่ไหม
ฮะ
อ้าวไม่ได้บ่ ไม่เคยน้ำใหม่นะ
มีหน่อไม้แท้
ซื้อน้ำใหม่นะ
นี่ฉันแกงบ้านนี่
อืม
แกงบ้าน
เป็นไทย
เบิ่ง
ไปไหมอ้วน
ไป ขึ้นก่อนไหม
อยู่ที่นอนนะเบิ่ง เดี๋ยวบ่มีไผได้แล้วก็พากันนอน
มา มาแบบชิดว่าสิ
พากันนอนอยู่เนาะ
เดี๋ยวเพื่อนไปตู้สีที่คิดว่าเพิ่นอยู่หลังนั่นแหละ อ๋อในเล่นนะคะ
อืม
มองงามเนาะ
อืม
เอาเบิ่งน้องหน่อยไปลูกเอาถอดเกิบจ้ะก่อน เอานั่นบ่อยู่ยาเย็นบ่นะ
น่ะชิน
เออมันอยู่ใจเย็นคนกินคนกระดากินบ่ได้ อยู่บ่ได้เลยกะ
กลมบ่
โอ้เบิ่ง
มึงเอามาขายบ่
มักแดงกับอยู่
เจ้าอย่ามาหาน้องใหม่เพิ่นไปได้
ถ้าอยากเอาให้อยู่เอาบอกว่า
ไปลูกไปเบิ่งน้องใหม่ไป
นี่ไว้ขึ้นไป
เบิ่งน้องใหม่
อืม
นี่น้องใหม่นี่
ไปแต่ใหม่อยู่
น้อยก็น้อยดีนั่นนี่เนาะ
ส่งไปแม่เนาะได้ป่ะ
เออ
เห็นว่าเห็นว่า นี่ อยากได้บ่ ฮะ
นี่เนาะ
คือแม่แท้นี่
อืม
เนาะเอาไปยิงได้บ่
ยิง
พ่อก็นั่งซีซีอยู่นะ
สีพัดมือสีพัดเว้น
เออ ซีซีอ่ะนี่น้องตื่นแน่น้องได้ยินเสียงแน่นะ บ่ได้หายบ่ได้ห้องบ่
บ่กะให้บัดเพิ่นเหี่ยวบัดเพิ่นขี้
อืม กินนมแม่แล้วเหรอ
เฮ้ยเอาเลย
กินนมแม่แน่นมแม่บ่ทันกะกินนมมันนี่นำ
โดย
บัดบ่ทันเพิ่นนั่น
แม่แล้ว
คือแม่เนาะ
อืม
หน้าเห็นแต่ต้อยนะแม่นอันเดียวกันเลย
อันเดียวกันดิ เป็นยิ่งเหรอ
แม่น แต่ว่าสมกับแม่อยู่เนาะ เห็นมาลูกเอาบ่ลงหน่อยนี่
เอาบ่ลูก
เอาบ่อยู่
เดี๋ยวเจ้าก็ได้
เฮ้ย
เจ้าก็ได้น้องน้อย
แล้วบ่แหลดบ่เฮ้ย
จักโลอันนี้นะตุ
2 โล 3
ได้โรงพยาบาลบ่
เออได้โรงพยาบาล
แต่ก็น้องบิวตอนแรกนะฮะ
เออน้องบิวตอนแรกก็ทำนี่ได้
จำนี้เลยนิดหน่อยเองนะ
อันนะโอ้
ออกมาซ้ำแข้งนี่
ยเราบัดนี้เราก็ยังอันได้น่ะเนาะบิว
ช้ำเขียดดิ
ซ้ำเขียน
บ่ฮ้อนบ่
ช้ำเขียดโม่
อ้าวลุงเพิ่นว่าเอ้ยสิบ่ทราบว่าเขียดตะค่ำเพิ่นว่าแม่ออกมาแล้วก็กลัวเขียดตะค่ำอยู่ได้เนาะเพิ่นว่า
เนาะ
กระเบงน้ำดังไง
มันก็ซ้ำก็แม่แล้วเนาะแม่เราก็โตมาไง
วิวกันได้หน่อยเนาะ
เฮ้ยเราบ่ฮ้อน
เออ
วิวเต็กอันคือยัง
บ่
จะไหนโชคเนาะ
แดดเนาะอื้อ
เลือดช่องแน่น่ะ กัน
คือกบลอกหนังนี่
เออ
แบบกระดูกแบบยังซีดสั่นหนังมีแต่บนมีอย่างหัวเลยนะ
ติดแล้ว
มันแตกเพราะมันหนาวเอ้ยอันนี้ก็เริ่มได้นะเริ่มแตกเริ่มมันนั่นแล้วเริ่มเพาะเริ่ม
แต่
ขอมือขอแล้วเนาะตามขอ
ไล่กระแตจังมือนะ
เป็นเลือดออก
มือมันออกอันมืออัน รับ
มือรับเลยเนาะ
15 คำ
เพิ่นกินยาเย็นเบิ่งเนี่ย สีน้ำเพิ่นนะ <laughs> แดงต้องอยู่
เออเอาน้ำนมมาออกแล้วก็ไปเอาอันมา กงชาเอาอันมาใส่ว่ะกงนมงัวเนาะกงนมงัวต้มนมงัวใส่น้ำว่ะ
เออไม่มัดบ่เยอะไม่พายแค่น้องได้ลูก
คนนั่งกินว่าตัวนั้น
ไม่มัดนี่ไม่มัดนี่ไม่กินอยู่
คนเออน้ำอาบตัวน่ะ
อ๋อน้ำอาบกับคนเอาวะ
ตื่นไหมหาเจ็บ
เออคนเอา
ตื่นได้ไหมเออบิว
แล้วมาไผไผกะสีคือเฮาอยู่เนาะแม่เอ้าว่ะคันนี้นี่ก็คือกันเบิดแล้วเหรอ
ได้จังมือแล้วเฮ้ย
นั่งถูไว้ไว้
ฮอดแล้วอาทิตย์หนึ่ง
มือรับมือรับได้แล้วบ่อาทิตย์หนึงเนาะได้แล้วบ่
ว่า คน ได้ยินคนว่าอันคน
ยังเลย
ยังเนาะ
นั่นนี่นะ
มื้อนี้ก็หากะ
เพิ่นบ่ได้ให้เปลี่ยนคนบ่
สี่คำเด้
แม่น
ก็อัน
ซีซีนี่บ่
สีทางใหม่ได้
เย็นน้องนี่ลูก
จ้าแล้วคือเปลี่ยนกับคนแม่กับลูกนี่แหละ
แม่ก็ตัวน้อยๆลูกก็พอดีจำกับแม่เลยเนาะเป็นผู้หญิง
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะ
เออจะได้จ้ะ
เป็นตาฮักตาแพงค่ะ
คนจนขุ่นขึ้นน้ำหมวกนี่ว่าบ่คน
อีดากได้บ่ เอาบ่มือเลี้ยงเอาบ่ ขอไอ้พาเด้อเอ้ยขออันไอ้ไทยเด้อ <laughs> ขอเลยขอไอ้ไทยเด้อเอามือเลี้ยงกันเลยจักมือเถอะเอาเลย
ไอ้ไทยเดี๋ยว
แมว
ใช่แมว
ขอแมวนะ
ขอแมว
อยากได้แมว
อยากได้แมว
เอายังแมวน่ะ
เอาแมวบ่เอาแมว
ใช่จ้ะยังมาให้น้องหน่อยอ่ะน้องหน่อยให้น้องหน่อยดูให้น้องหน่อยดูเฮ้ยหิวในตู้ไปหิวในตู้ไป
เต่าหัวยองอยู่
หิวในตู้เลย น้อยใส่เพิ่นเบอร์ที่ว่าใหญ่โพดจักเบอร์เอ็ดนะเปลือไว้เนาะ
หัวยองเลย ใส่ยังใส่เอ็ดอ่ะ
เออขอบใจเด้
แม่ใส่เอ็ด
รุ่นนี้ยังใส่บ่ได้ตัวหัวสีเหลืองบ่ใส่ได้เล็ก
อขอบใจหลายๆเด้ อจ้ะ
บ่
น้อยนะ
มันนั่นตียังไงพอเนาะ
อืมชิม
หา
ไปจับแมวได้ลูก
กัดได้ลูก
นะอุ้มมา
กัดได้ค่ะ
มันกินขนม
เออมันกินขนม
ถามดูมันกินขนมยังน่ะ
เอ้ยมันยังมักได้มันกินขนมนั่น
มันกินขนมยังดอก
บ่
เจ้าก็เอามาเลี้ยง
<laughs> อะไรก็ได้อยังมาแมงวันอันตอมเพิ่น
ไม่ได้อยู่ไฟได้อยู่
บ่อยู่ไทย
ใจเย็น
อยู่ใจเย็น อยู่ใจเย็น
อยู่บ่ได้หรอ
เบิกว่าน้อยๆ
<laughs> เป็นตาไออีติ
กัดเป็ด กัดเป็ดอยู่นั่นนั่นใจลูก
หัวเรางามได้นี่เนาะหน้าผากหน้าเพกก็สมกับกระโตได้นะ
อืม
เออ มือมันสียาวแท้
เออนิ้วมือยาว
อ๋ออ๋อเพิ่นเลย
ที่มือนะคะ
เนาะมือสวยเลย เด็บมืองามเท่า
เด็กเป็นโค้งโหลด
ใจถุงไว้ดิ
ใส่ถุงไว้ กันบอกแล้วก็พูดหน้าเพิ่นแล้วก็ให้
จะไป สมอยจะมีได้เนาะใกล้แต่บ่สมอยเลย <laughs> เลยตื่นแล้วสาวน้อยชื่อยังน่ะตั้งชื่อแล้วบ่
เชียงมินดี้
มินดี้
สาวมินดี้
สาวมินดี้ จะว่าถ้าบ่ไปโรงหมอจะว่าไล่อยู่บ้านเฮานี่เจ้าบ่
โอ้ยหึงเติบเลย
เพิ่งเติบบ่
ไปเลย
แล้วเราก็เนาะแม่เราก็น้อย เม็ดว่าลูกเราน้อยกะ
เจ็บแต่คืนก่อนนั่นน่ะเจ็บแล้วเจ็บโอ้ยไปได้ว่ะ แม่ตั้งใจให้ใส่มือบ่เป็นได้ว่ะไป
อืม
ได้รถบ่ได้มือนั่นน่ะ
อืม
ไปบ่ได้รถ ว่ายพากันนอนพากันนอนให้แจ้งพุ่นแหละแจ้งก่อนยังเมื่อว่ะ เด็ดแจ้งมาก็ยังเจ็บยังซ้ำเก่าอยู่
อืม
กลับมาบัดนี้ กลับมาเด้อพอดี พังเบิดมือว่าเว้นกะชะม้อยอยู่ยังซ้ำเก่าทำอะไรยังซ้ำเก่า
อืม
อืม
ซ้ำเก่าแล้วบัดนี้แหละ
เก็บให้เลยเนาะ
เจ็บเด่นได้บ่ได้รถบัดตอนเลิกมาพอดี 11 โมงกลางคืน
มักได้คืนเลยเนาะ
เลือดออกบัดนี้
อืม
เลือดออกเพิ่นนะแม่เพิ่นน่ะเลือดออกเป็นตอนเป็นตอนเป๊ะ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 เลยเพิ่นน่ะ
อืม
เอ้าคันตอนน่ะไปได้บ่ญาติได้
<laughs>
ไปได้บ่อยู่ยังอ่ะ ก็ไปแล้วก็หมอเขาก็ให้ออกมาย่างออกมาย่างหน่อยนึงมันบัดย่างบ่ได้เนาะ
อืม
มันเลือดมันออกเขาเอาเข้าห้องเลย
ได้ห้องหมอได้ห้องหมอเมืองบ่อืม
ห้องหมอเมืองเขานี่
มึงสิพ่อนะบ่ได้ง่าย
อ้าย
อืมเอ้ยบิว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 เห็นว่าลูกนั่งลงนั่งลง
เอ้ย
โอ้ย
น้องเหี่ยวแล้ว
อ้ายโอ้ยเดี๋ยวนั่นนะ
นั่งลง อย่างนั้น
เหี่ยว
ลูกเฮาคนอะไร
ไปเอาลูกเฮาบ่
อ่า
อ้าวเฮ้ย
ยาชินเท่าไหร่
เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวสิ
อะไร ทั้งอันผู้บ่าวก็เลี้ยงน้องก็เป็นเลยทั้งผู้สาวก็เลี้ยงน้องก็เป็นเลย <laughs> ฝึกมาเบิดแล้วเด้
เป็นจัง ผู้สาวก็เลี้ยงน้องผู้บ่าวก็เลี้ยงน้องดิ้
เอ ย
บ้านฮะบ่
นี่ได้นี่นะ
เด้นี่น่ะ
เอ้านึกว่าฉันโอ้ยนึกว่าไก่
อันนี้ก็เลี้ยงหลานนะอันนั้นก็เลี้ยงหลานนะ
เออ
แน่
ก็ใส่เขาชื่อหรอก
วิวเนี่ยน้องอะลูก
เขาว่าหมูเขากับหมูน้ำ
อย่าบายเลยลูกหลานน้องแห้งเด้อลูกเด้อ
แล้ว ถ้าเขาว่ามีแบบที่ดูแล
อาบน้ำได้ทุกนี่ เรามีแบบที่แล้วที่
ตุ่มหัว
อาบน้ำแล้วก็
ผ่าปกไว้ให้เหือมันออกเลย
ว่าหัวก็เลย ก็อยู่ตามอย่างนี้ลูกต้อง
อ่ะ โตแต่อันอยู่นั่นยังเต็กน้ำอีกวันอะไรอยู่เอออยู่ไพ่
อยู่ไฟยังห่อนแล้ว
โอ้ยอยู่ไผที่เบ้าสั่ง
เต็กแล้ว นอนหมีบเลยนอนหมีบแล้วกับ หัวจิกเอาผ้าโปกไว้
ไผเนาะยามนี่จะอยู่ไผอ่ะ
มันลมนี่ดิ
เพราะว่ายามนี้แล้วอย่างว่าให้เพิ่นอยู่ไผบัดอยู่ไผโด
บ่มันหักห่อนอยู่ ถ้าคือตะกี้น่ะอยู่ได้เนาะ
แม่น
เอาปืนไม้มาฮะ บ่ได้
เปลี่ยนชิดเอาแพ้ให้แล้วเลย บ่แม่นแพ้น่ะแพ้ใหญ่น่ะ
เพลงไง
แพ้อันนั้นแพ้ตะโรอ่ะอันนั้น <laughs> แพ้ยุ่นน่ะ มาแมวเลยลูกอุ้มแมวแล้วแมวครบมือเจ้าเด้อ
เตี่ยมักแมวเตี่ยพุ่น พุ่น มาไหมลูก
โอ้ยอันนี้ธรรมดาแล้วอันมากินอาบน้ำเย็นๆมาได้มาหมู่ตะหูเย็นอยู่ชื่อนะ น้ำห้อนนี่โอ้ย
เสียเมื่อบ่นะ
อาบก็ห้อนแล้วยัง
เฮ็ดไปเลยลูก
ฮะจะเสียเมื่อบ่ ฮะ
ปล่อยลงลูกปล่อยลง
แต่สิขโมยแมวเพิ่นบ่ล่ะ
อันนี้มาชูครบเลยฮะปล่อยลงละปล่อยลงอันนี้มันห้องตัวมาชอบมึงน้ำแคมทางนะ
ปากเพิ่นนะ
ปากว่า เป็นไรมาโอ้โอ้
เนี่ย
เฮ้ยเตี้ยเอ้ย
มันฮ้อนมันฮ้อนนี่แหละ มือตาแล้ว
ตื่นเลย
มือตาแล้ว
ทางลงอยู่เนาะ
คือแม่เลย
คือแม่ผู้หญิงน่ะสิคือพ่อเนาะ
นี่ว่ะ
จังแล้วผัด
บ่ได้หนาจะเปลี่ยน
เออว่าท่านได้มั่งบ่ท่านได้เปลี่ยนดิ
ยังบ่ได้เปลี่ยนวิวัฒนายังคือเบิดกูเบิด ได้อุ้ม
มื้อนี้ตัดผมแห้งคือ
ตัดอีกเลย
ตัดสองข้างนี่แหละ
เอาคือสั่งแล้วออก
เฮ็ดปรุยอยู่
เห็นไรมันได้ลูก
อุ้มเอาตัวคือจม
เพิ่นไปเอากระตอนยังน้อยเพิ่
บิวบิวบิว
ได้ละเดี๋ยวมันให้นะฮะมันให้มันกัดนะฮะ
นนี้บ่
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
มาไหมลูก ตอนมันยังบ่อยากให้นะฮะ เนี่ย
จะหน่อยมันอยากให้มันครบแล้วหันไปไหม
แมวมันสิให้แล้วได้ลูก
เอาให้เมียนมาเลยนี่ ไปลงอุ้ยเฮ้ยไปลงอ่ะ
บ่มา
เอามาไว้ค่ะ
มาไว้ค่ะนึกว่าแม่แมว
โอ้ยแม่นบ่
มา
หาอะไรบ่อย่าบายน้องเด้อมือตัวบายแมวเปื้อนน่ะเด้อ
เนาะ
ปัดออกก่อนลูกปัดลง
เอาบ่ เอาบ่
เอาว่าน้องน้อยไปสิ
เอาบ่
เลือดแล้วมัน
อยากได้บ่
เออหมาใหญ่หูอยู่
เลือดมัน
ถามว่าเอาว่าน้องน้อยนี่
เจ้าหมอก
อืม
เอาว่าน้องน้อยแบบสิ
น่ะน่ะ
จะสิเอาบ่
น่ะเห็นบ่ฮั่นฮั่น ฮั่นให้แล้วเห็นบ่
แน่แน่
คานเขาคานเขาเพิ่น
เฮ้ยอย่าไปน้องอย่าไป
คานเขาคานเขาเพิ่น เอาบ่
นี่อยากกินนมแล้วบัดนี้
อย่าไปดิ
ยังแมวอย่าเลยกัดเด้อ
อยากกินนมแล้วบัดนี้
มันกัดนะบิว
อยากกินนมแล้วบัดนี้
หามันหนีตัวเลยฮะ
อย่าดูละอย่า
หักมา
เลย
เดี๋ยวก็
อะไรบ่ล่ะ
ยื่นกลางเลย
<laughs>
สิเฮ็ดอีกแล้ว มานะ
ตู้มีตู้อันตู้สีเราก็บ่ถิ่มเลยเนาะอันปวกกัดของเรานะ เห็นเรามาถิ่มอยู่หน้าเฮือนก็ได้หึง
แล้วพอที นี่ว่าสิหาลงไปถิ่ม เป็นน้ำปวก ขึ้นอย่างเล่านี่บ่วะ
อืม
กินเบิดปวกนะกินของเรานะ บัดนี้มามือมามือนั่นตัวว่ามันบ่ได้กินตัวนี้ตู้อยู่ในห้องแล้วนะ บัดมาเบิ่งอีโรด
กินเพื่อน
กิน
เบิดเลยเสียผ้าแล้วนะ เบิ่งเด้ว่ากินชักผ้านุ่มหอมกุ้มกุ้มอยู่
<laughs>
คน
ยาอันฉีดปวกเลยเนาะใช่ตกเลยลูกบิว
บ่จักว่ามันขึ้นมันหยังนี้เราก็ได้
เอาไปกินฮอดในตู้เนาะ
เออเกี่ยวไปกินข้าวในนั่นผมในห้องนะผม เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะกินนมไม่ได้นี่
กินนมแม่บ่
กินนมแม่จ้ะกินนมแม่
ไปเมื่อป้าน้องไปป้าน้องป้าน้องกันบิวบ๊ายบายเมื่อเด้อตู้เด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวมาดินน้ำใหม่
ใจลายเด้อค่ะ
<laughs> โอ้ย <laughs>
มาให้ มาให้น้อง
ไปเด้อ
ไปต่อจ้าวิ
อ้าวแต่ก็ตอนนั้นตอนไปตู้อยู่คืองามแท้วะ มันใบนี่เพิ่นหะนะ ก็ชนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฮะก็มาเยี่ยมทาง น้องหน่อยเพิ่นเนาะเพื่อนใกล้กันและหลานของแม่ตู้สีเพิ่น ก็ลูกเลยเนาะที่อัน เพื่อนใกล้ๆกันนี่แหละ น้องมิ่งเพิ่นได้คลอดลูกใหม่ลมเย็นแห้งขนาดเลย พูดมาก็เฮา มาเป็นพุงเลย <laughs> อ่ะ อย่างเดียวยาหรอก ยาหรอก <laughs> อ้าวยา <laughs> ไว้ว่าไป <laughs> เลยเนาะโอเคโอ้ยพี่น้องคลิปนี้สายเพื่อนจะขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณ FC เพื่อนสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวใบเฟิร์นเนาะ บรรยากาศลมเย็นแห้งมื้อนี้ สวัสดีกันน้องวิว เป็นแล้วนี่
ไอ้มาเมียไอ้มาน้อง
สวัสดีป้าลุงก่อน วิว
สบาย
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สบายดี
วิว
ไปดิสบายดีวะ
สวัสดีกันสวัสดีกัน
ทำมาสบายดีบ่ให้เป็ดได้มั้ย
น้ำขี้เป็ดเฮ้ย
น้ำกี่เป็ด เอาทิม
เอาเลย ไปไปไปอ้าวเพิ่นเอาไปตู้ปิดมะม่วงให้แล้วบ่ไร
เมียไอ้มาเมียไอ้มาน้อง